ตามไปเลย
ให้ในตัว
เฮียหมานข้าวมันไก่
ใช่ค่ะ ชิมหรือยังคะ
ยังเลยจ้ะ
อร่อยมากค่ะ
อร่อยมาก
อันนี้หนูชิมแล้วหนูชิมแล้วหนูชิมแล้ว
คำนี่ อ๋อชิมแล้วอร่อยมาก
ใช่หนูเลยแบบเคลมได้ว่าอร่อยมาก
อ๋อ
วันนี้ก็จะมีเป็นโปรโมชั่น100แลกล้าน มีขายก่อนผ่อนทีหลังนะคะ แล้วก็มีเป็นส่วนลดพิเศษในงาน ถ้าลูกค้าซื้อเป็นเงินสดก็ได้ส่วนลดอีก 20%ค่ะ เมนูก็จะตามนี้เลย
อืม
ราคาก็จะตามนี้ค่ะ
อืม ข้าวมันไก่ไก่ทอด เฮียหมานข้าวมันไก่ ราคาขายก็เหมือนทั่วไปนะ
ใช่
35 40เนาะ
ใช่ค่ะ
อ่ะแล้วอย่างคนที่เขาติดต่อมาบอกว่าพี่สับไก่ไม่เป็นน่ะ ทำไงเออสับไก่เป็น
เดี๋ยวมีคนไปสอนให้เดี๋ยวมีคนผู้เชี่ยวชาญสอนให้มีทางเราจะสอนเทคนิค
<laughs> อ๋อมันจะสอนให้
การขายเทคนิคการสับไก่ให้นะคะ
อ๋อสอนเทคนิค อืมดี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 
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ